คน อยู่กับผมเอง Andre ox two นี่นะครับ เรามาเล่น map โจรสลัดกัน มัน map มันชื่อว่าโจรสลัดอ่ะก็ก็ก็มันก็เป็นโจรสลัดอ่ะเออเนาะ ผมเป็นตัวไก่งวงหัวไข่นี่นะครับ อย่าคิดมาก อันนี้ก็คือที่ผมบอกไว้ตอนที่ทำการ์ตูนนะครับ ที่บอกไว้ว่า จะมาต่อ อี พี สอง ใน Roblox นะครับ เราก็มากันแล้ว ผมรู้สึกอยากเล่นแบบนี้ผมก็เลยเล่นนะครับ อ่า อันนี้ผมเล่นตึงเลยนะครับ มีดาบนะครับ แล้วก็มีปืน โอ้ มีปืนใหญ่ เรียบร้อย แล้วก็มีลูกบอลเด้งนะครับ ลูกบอลเด้งดึง ลูกบอลยางอะ แถวบ้านเราก็มีขาย แล้วก็ระเบิดกลับ ลูกนี้ก่อน วิธีการฆ่าคนก็ นี่ครับ ตาย แต่ฆ่าพวกตัวเองไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่สีเขียว แล้วก็มีแผ่นไม้ แล้วก็ปืน อะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ย ยิงเป็นบล็อกๆแบบนี้ แล้วก็มีเรือแต่ผมเสกมาแล้ว อ่ะ เรือ อันนี้คือเรือนะครับ เรือ โอ้ สีเขียวชนะ เย่ ผมแป๊บเดียวผมชนะแล้ว เอาจริงมันเป็นเรือนะ แต่ว่า เออ นะ ผมซื้อให้มันเป็นเครื่องบินร้านค้ากว่าตรงนี้ เรือมันก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเรือที่ผมมีอยู่ตอนปกติ อุ้ย หนึ่งหมื่นบาทเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ ที่ผมซื้อมาแล้ว นะ ผมก็เลยมีเครื่องบินเอาสีเขียวอีกแล้ว นะ โอเคไปเราจะไปจับกันสีอื่นกันเลย ยิง อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะทุกคน เมื่อกี้เป็นแบบแย่งธงเนาะ โคตรดีเลยนะทุกคน อย่างตึง เราจะมาจับกันสีแดงกันนะ เราจะให้มันเรือถล่มทุกคน อ่า แบบนี้แหละ นี่ ไปไปไป เฮ้ย ฝั่งนั้นก็มีเครื่องบินเหมือนกันนี่หว่า เครื่องบินผมซื้อมาราคาสาม เอ่อ สามพันบาทนะครับ หมายถึงในเกมนะ ชีวิตจริงมันไม่ถูกขนาดนั้นหรอก เฮ้ย ทำไมมันไม่ถล่มสักทีวะเนี่ย อ๋อ อ่ะ ถล่มได้ยัง ยังอีกเหรอ ตรงนี้นี่เอง อันนี้มันพิมพ์อะไรของมันวะ เฮ้ย อะไร เอา เอา มันเป็นคนไทยดิ เจ้าของนั่นแหละ เฮ้ย อะไรไหมมองนี่เฮ็ดหยัง ไปไปไปตรงไหนมันยึดอยู่อะ มันก็ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ เรือลอยได้ ทุกคน เรือลอยได้ เออ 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 ช่วยคอยแน่ นี่ บังอาจยิงเรือคนอื่น ฮะเรือมันลอยได้มันเป็นไปบ่ได้เลย มันเป็นไปไม่ได้เรือลอยได้เนี่ย มันไม่มีอยู่จริงบนโลก เรือไททานิกนะครับอันนั้นมันเรือจมน้ำมันบ่เหมือนเรือลอยได้ ทำไมผมยิงถล่มสักขนาดนี้แล้วมันยังอ่านี่ไง ชืบสีแดงแกตายแน่อ่าเรียบร้อยสีแดงถูกกำจัด เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายก่อน ไม่มีเรือขี่ ไปแล้วเด้อโอ้โหสีเขียวพุนมาก อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยติดติดผมติด มานี่เอาเครื่องบินมา ไปสีต่อไปอ่ะใครมาบุกป้อมเรา อุ้ยคนไทยทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โอ้ ไม่ โอ้ไม่ผมถูกกำจัด โอ้โน อิดโมเกน อิดโปอยู่ อิดโฟอยู่ อืมไอ้สีน้ำเงินบ้าเอ้ยแกยังไงแกก็ไม่รอดนี่อ่ะเราก็ไม่รอดเหมือนกันนี่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะไอ้นี่ยิงต้นไม้ด้วยนี่มันใส่ แกไม่รอดแน่แกไม่รอด ปีหลอกวิญญาณหลอนปีหลอกวิญญาณหลอน อ่าเรียบร้อยสีเหลืองเอ้ยโคตรกากโคตรโง่ ยังเหลือ save อยู่เราต้องทำลาย save นะทุกคนมันก็จะตายไปด้วยนะ นี่แบบนี้อ่ะยังเหลือไหมยังเหลือ save อยู่ไหม บัวได้ละ บัวเหลือ เอาตรงนี้ติ โอ้บแมนบแมน ตูมเรียบร้อยโคตรโง่ เย้สีเหลืองถูกกำจัดสีน้ำเงินชนะไม่อยากให้แกชนะเลยอะนี่ยิงทีหนึ่งแล้วก็ตาย อีนี่ตักบุดักบุกดีปิดลุก ผมจะเก็บตังค์ให้ครบหมื่นหนึ่ง มันก็หาตังค์ยากยากดิ หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ตายตายคันอยู่สีน้ำเงินโอ้โอ้ อ้าวอย่างนี้ก็สิทธิ์ผมสิครับ สีแดงมันไม่เป็นไรเลยวะนี่ต้องยิงให้มันเป็นไร เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ สมน้ำหน้าไอ้กาก ด่ามันแบบนี้แหละครับ แป๊บเดียวสีเราโคตรพุนเลยอะ นี่ นี่สมน้ำหน้า เราจะทำให้มันถล่มนะทุกคน อืมมันทำเราเราก็ทำมันนะครับ ทำมาทำกลับ ไม่ผิดนะทำมาทำกลับ ไม่ได้ผิดนะ เองมาทำข้าก่อน เองก็ต้องตาย เหมือนกับข้า ทำมาทำกลับไปครั้ง ไหนตรงไหนอีก ฝั่งนี้เหรอ โอ้ใช่ นี่เดี๋ยวก็ถล่มแล้วอีกแป๊บ อุ้ยบันไดตรงนี้มันช่วยดีเนี่ย ช่วยให้ไม่ถล่มนะไอ้บันไดพวกเนี้ย เว้ยข่อยปิว ปิวหมดเลย ช่างมันช่างมัน มันไม่ใช่เวลามาปิวโว้ยมันคือเวลาโอ้นี่ไงมันถล่มแล้วอุ้ยสีแดงโคตรโง่ นี่ save เหรอ save เหรอเจอ save ก็ยิงเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ตุ้ม รอบนี้สีมันแพ้ ชัวร์ save มันอยู่ตรงไหนอีกวะ หมดแล้วไม่ใช่เหรออ่าสีแดงถูกกำจัดเย่เย่เย่ สีน้ำเงินชนะ วู้ฮู้อ้าว เรือสีดำ แต่มันไม่มีทีมสีดำอ้าวมีแค่สิบคนเองเหรอ ได้อยู่สีเขียวนะครับ สีเดิมอะอยากเปลี่ยนสีมั่ง มันเปลี่ยนสีได้นะมันจะสุ่มสีนะทุกคน ใครมันมาทำอะไรตรงนี้วะ ผมว่าสีเขียวตายคนแรกแง่ๆ เฮ้ยใครมันมาบุกป้อมเราอะ จะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ จ้าอาจจะ อ้าว You're too slow รอบนี้เราจะมากลับมาล้างแค้นสีน้ำเงินกันนะทุกคน ไม่ยิงโดนด้วย เพิ่มเสียงไม่ได้ยินเลย นี่โอ้โหอย่างตึงอ่ะดูสีเราก่อนไหมโอ้โหเราไม่ตึงเลย เฮ้ยสีอะไรมันยิงมาวะไอเหลืองไอเหลืองได้ ใครมันมาบุกป้อมแล้ววะเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วทำไมสีเราพังสีแดงนี่เองทำ ไอ้นี่อยากตายหรือ ใช่ครับผมอยากตาย ชิบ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  นี่ <laughs> โดนยิงไป เฮ้ย สีเราไม่หลอดเร็ว ผมว่าแล้วทำไมสีเราจะพังอยู่ เพราะสีแดง สีเราก็เอาคืนนะ ไปไปเรายิงมันทุกคนเราจะยิงให้มันถล่มตอนนี้แหละ เดี๋ยวมันถล่มมันแตกกวด มานี่เลย เอามานี่ ชื่อต้องหลบระเบิดโอ้เรียบร้อย สีเหลืองถูกกำจัดสวยแล้วไงเราจะเป็นลายต่อไปชัวร์ อืมได้ โอ้ my god เฮ้ยยังเหลืออีก ยังเหลืออีกเลย เปล่า ตรงนี้โอ้โหเต็มเลย อืม ทุกคนไม่ต้องตกใจนะเสียงอะไรข้างบ้านผมมีงานศพ ต้องตั้งใจนะเงียบๆ เรียบร้อย แม่สมนายพวกสีกากเลย สีเนี้ยโคตรกากเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปอ่านเรียบร้อย ไม่ต้องเลยไอ้สีน้ำเงินนี่ ไม่ต้องเลยหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้นี่ก็เหมือนกันหยุดเดี๋ยวนี้ สต็อปอยู่เมาส์ นี่เรียบร้อย เสร็จเราก็จะไปวางระเบิดตรง แบบนี้ แค่นี้มันก็เกิดใหม่ไม่ได้แล้ว เอาไปไปไปจับกันไปเอาสีเราก็ถูกกำจัดด้วย ไอ้สีแดงมันชนะ โอเคคลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ